สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้องพักนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูด้านนอกกันนะครับ นะครับนี่ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะครับผม ด้านนู้นก็จะเป็นมาริออตมาคีนะครับผมที่เราเห็นอยู่นะครับ บรรยากาศยาม ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ เป็นไงครับสวยไหมครับยอดเลยครับ ฝั่งนู้นนะฮะที่เราเห็นนั่นจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ ตรงนั้นก็จะไปอโศกได้นะครับผมนะ ตรงนี้ที่ตึกนี้ก็จะเป็น พิเลียนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น SoiSukhumvit 22นะครับ นี่นะครับ ถูกใจไหมครับบรรยากาศนะฮะด้านนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวนสาธารณะนะครับผมออกกำลังกายนะครับผมหนังชอบมาถ่ายบ่อยนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็นช่วง ปลายเดือนนะครับผม ของเดือนมีนานะครับ63เกิดโรคระบาดนะครับโควิด -19 นะครับผม นะฮะโรงแรมนี่ก็จะปิดนะฮะนี่โรงแรมที่เราเห็นเนี่ยฮะสิ่งนี้ก็ปิดนะครับผม ปิด5แห่งนะครับโรงแรมในกรุงเทพนะครับผมและนี่ก็เป็นหนึ่งในโรงแรมนะที่ปิด ทำการจะมีจะเงียบเลยนะเห็นไหมฮะ นะฮะที่จอดรถดูได้เลยนะฮะเงียบนะฮะ ดูสระว่ายน้ำก็เห็นนะฮะ ไม่มีการเคลื่อนไหว นะฮะ เดี๋ยวซูมดูใกล้ๆนะ ฮะเงียบเลยนะฮะไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ ในช่วงวิกฤตการณ์อย่างนี้ก็นะฮะแต่ก่อสร้างนี่ก็จะมี ดำเนินการอยู่นะครับผมแต่ว่าก็คนก็น้อยนะครับผม ช่วงนี้เหมือนชะงักแทบจะทุกอย่างนะครับผมนะฮะ มีบางอย่างที่ก็ดำเนินการไปได้นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผมก็มาฝากทุกท่านนะครับ ครับ